สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาดูอีก ห้า ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ต้องบอกเลยว่ามีหลายประโยชน์ที่ไม่ได้คาดคิดเลย แล้วจะทำให้เราตกใจจริงๆ แล้วถ้าอยากรู้อีก ห้า ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ก็อย่าลืมไปดูวิดีโอ part แรกที่พวกเราทำนะครับ มาเริ่มกันดีกว่าครับหลังจากการ exercise คนส่วนมากจะบอกว่าเขามีความสุขแล้วอารมณ์ที่ดีกว่าเดิม แต่ก่อนนักวิจัยนั้นคิดว่าเรามีความสุขและอารมณ์ที่ดีกว่าเดิมหลัง exercise ก็เพราะว่าเราได้ทำอะไรยากและหนักสำเร็จ เหล่านี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่ว่าเหตุผลหลักก็คือหลังการ exercise สมองเราจะปล่อยเคมี เช่นกับเอนโดรฟิน โดพามีน นอริเพเนฟริน และก็เซโรโทนิน สารเคมีธรรมชาติพวกนี้คือสารเคมีที่ร่างกายพวกเราสร้างเพื่อเราจะมีความสุขและควบคุมอารมณ์ และสารเคมีพวกนี้ก็เลยถูกใช้ในพวกยากล่อมประสาท อันนี้คือเหตุผลหลักทำไมตอนคนมีอาการซึมเศร้าไปหาหมอ และหมอมักจะถามว่าคุณเป็นคนที่ exercise อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า แล้วคำถามอื่นที่หมอมักจะถามก็คือคุณออกไปข้างนอกแล้วโดนแสงแดดพอหรือเปล่า แล้วคุณกินอาหารครบทุกห้าหมู่หลักหรือเปล่า เพราะสิ่งพวกนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวสร้างการซึมเศร้าในคน แล้วนักประสาทวิทยาจากมหาลัยสแตนฟอร์ดประเทศอเมริกา ก็ค้นพบว่าคนที่มีโรคซึมเศร้านั้นมักจะมีส่วนในสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสเล็กกว่าคนที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ส่วนฮิปโปแคมปัสในสมองเติบโต การ exercise ล่ะครับถ้าเรามีอารมณ์ที่ดีสม่ำเสมอ เราก็จะมีความใจเย็นมากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถคิดอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกัน เหตุผลก็เพราะว่าตอนพวกเรา exercise หรือว่ายกเวท การโฟกัสของเราจะไปสู่อะไรที่อยู่ในปัจจุบันและอยู่หน้าเรา เหมือนตอนเรานั่งสมาธิ สมองเราจะคิดแค่ตอนเราหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ถ้าคุณสังเกตว่าความคิดคุณนั้นไปอย่างที่อื่น ตอนคุณ exercise หรือว่ายกเวท ก็พยายามเอาความคิดแล้วก็โฟกัสของคุณกลับไปสู่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน แล้วถ้าคุณสามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ สมองคุณก็จะรู้สึกสงบ ระบบประสาทที่จะได้ประโยชน์จากการ exercise โดยเฉพาะก็คือระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนกลางของเรานั้นประกอบไปด้วยสมองและก็กระดูกสันหลังของเราตอนพวกเรา exercise เราจะขยับกล้ามเนื้ออันหนึ่งเป็นร้อยถึงพันครั้ง ระบบประสาทของเราก็จะเรียนรู้ว่ากล้ามเนื้อนี้สมควรขยับยังไงให้ถูกต้อง สมมติว่าพวกเรามีอุบัติเหตุ เช่นกับพวกเราล้มลงหรือว่าสะดุด ระบบประสาทของเราก็จะบอกกล้ามเนื้อของเรา ให้ขยับในวิธีที่จะไม่ทำให้เราบาดเจ็บ เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราทำ exercise ใหม่ พวกเราก็จะสร้างความสัมพันธ์อันใหม่กับระบบประสาทของเรา แล้วมันก็จะเรียนรู้โดยตัวเองโดยอัตโนมัติ ว่าในอนาคตถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ พวกเราสมควรขยับกล้ามเนื้อยังไง นอกจากสร้างกล้ามเนื้อ การ exercise หลายอย่าง โดยเฉพาะการยกเวทจะช่วยสร้างกระดูกด้วยครับ สมมุติว่าเรากำลังใช้แขนเรายกเวทอยู่ เส้นเลือดของเราก็จะส่งเลือดไหลเวียนเข้าไปในบริเวณนั้นมากขึ้น แล้วในเลือดก็จะมีออกซิเจนและก็สารอาหาร ซึ่งก็เป็นสารสำคัญสำหรับกระดูกของเราที่มันจะดูดซับ ถ้ากระดูกของเราแข็งแรง โอกาสที่เราจะเป็นโรคอื่นๆ เช่นกับโรคกระดูกพรุน โรคที่คนสูงอายุหลายคนมักจะเป็นกัน ก็จะน้อยลง แล้วตอนที่พวกเรามีอายุมากขึ้น โอกาสที่พวกเราจะไม่สบายหรือว่าต้องไปผ่าตัดก็จะสูงขึ้น แล้วถ้าร่างกายของพวกเราไม่แข็งแรง มันก็จะใช้เวลานานในการฟื้นตัวหลังจากไม่สบายหรือว่าผ่าตัด แต่ว่าถ้าร่างกายแข็งแรงแล้วพวกเรามีเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อเยอะ พวกเราก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว คุณจำได้ไหมครับว่าครั้งสุดท้ายที่คุณขอให้คนช่วยยกของหรือว่ายกกระเป๋าให้คุณ แล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดจากการขอความช่วยเหลือ แต่ถ้าคุณสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้ มันก็จะเพิ่มความมั่นใจในตัวคุณ แล้วก็จะเปลี่ยนความคิดคุณเป็น can do mindset หรือว่าฉันทำเองและสำเร็จได้ อย่างที่สองก็คือการ exercise จะช่วยแก้โรคที่คนทำงานมักจะเป็นกัน Office Syndrome Office Syndrome คืออาการเมื่อยที่จะรู้สึกทั้งตัว โดยเฉพาะในบริเวณหลังและก็คอ ตอนพวกเรานั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ถ้าเราทำการ exercise อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถนั่งหลังตรง แล้วก็ซ่อมท่าทางของร่างกายของเราให้มีความมั่นใจมากขึ้น สิ่งสุดท้ายก็คือการ exercise และยกเวทบ่อยๆ จะสร้างความสม่ำเสมอในชีวิตคุณ เพราะพูดจริงๆ การ exercise เป็นอะไรที่เหนื่อยและเจ็บปวด แต่ถ้าคุณสามารถทำมันไปเรื่อยๆ มันก็จะโชว์ว่าคุณสามารถมีความสม่ำเสมอและสร้างนิสัยที่ดีในชีวิตคุณได้ แล้วถ้าคุณเอามันมาใช้กับงานและความสัมพันธ์ของคุณที่คุณมีกับคนอื่น ผมเชื่อว่าไม่นานและช้าก็จะประสบความสำเร็จครับ วันนี้พวกเราก็ได้มาดูอีก ห้า ประโยชน์ของการออกกำลังกายพาร์ทสองเสร็จแล้วครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้อีก ห้า ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ก็อย่าลืมไปดูวิดีโอพาร์ทหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ และราตรีสวัสดิ์ครับ